ท่า I love you ท่านวดที่มาเป็นซีรีส์ท่า I ใช้ฝ่ามือลูบเป็นเส้นตรงจากใต้ราวนมด้านซ้าย ถึงบริเวณท้องน้อยเป็นตัว I ทำแบบนี้ห้าครั้ง ต่อไปท่า Love ใช้ฝ่ามือลูบเป็นตัว L คว่ำบริเวณท้อง โดยเริ่มลากจากซ้ายไปขวาของผู้นวดตามแนวนอน ถึงชายโครงซ้ายแล้วลากลงตรงๆ ถึงบริเวณท้องน้อย ทำห้าครั้ง ท่าอยู่ใช้ฝ่ามือลูบบริเวณท้องเป็นรูปตัวอยู่คว่ำหรือวาดมือเป็นลักษณะครึ่งวงกลม โดยเริ่มจากซ้ายไปขวา ทำห้าครั้งเช่นกันค่ะ ถ้าทำครบทั้งสามท่า I love you จะช่วยกระตุ้นระบบทางเดินอาหาร ช่วยย่อยอาหาร และการขับถ่ายของลูกน้อย